เลขเราเข้าดีนะครับผมไปซื้อแล้วนะครับ ยังได้บาทละ100นะครับพี่ซื้อ200แล้วก็ได้ถูกแล้วก็ได้20,000 2ตัวไอ้3ตัวนี่ได้บาทละ 1,000 นะครับ ผมซื้อแล้วนะ จัดแล้วครับ จัดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว ซื้อหลังเนี่ยเดี๋ยวซื้อบ่ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้พี่ดูชุดนะแล้ววันนี้จะบอกว่าไอ้4คู่ที่ผมชอบเนี่ยชอบตัวไหนถ้าชอบไปจัดตามผมได้เลย ผมก็แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ วันนี้ผมแบ่งปันให้พี่แล้วนี่คือชุดที่ผมแบ่งปันให้พี่จะมี90 96 42 46ครับส่วนเลขมาร์คผมชอบ93แล้วก็43เพราะผมบอกพี่แล้วว่า3มันเด่น ผมก็เลยเอามาจับคู่กับ9แล้วก็4มันก็เด่นผมก็เลยมาจับคู่กับ4ส่วนเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขให้ระวังก็คือเลข26เพราะว่าเมื่อกี้ผมให้พี่ดูแล้วสถิติ26ออกบ่อยแล้วก็มันอาจจะเพิ่มแต้มขึ้นมาก็ได้จาก53เอ้ยจาก5จาก5จาก52ใช่ไหม จาก52ก็จะเป็น62ก็ได้
ขนมไทยแบ่งปันให้พี่แล้วนะเข้ามาแล้วนะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปัน ให้ฟรีไม่ต้องเข้าบ้านไม่บังคับสมัครใจครับ ใจแลกใจ สำหรับขนมไทย1กันยา สัญจรจังหวัดตราด เลขอยู่บนหน้าจอนี้ขอให้พี่ๆได้ปลดหนี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์รอบนี้4คู่คัดให้90 93 43และ42 3ตัวครับ ที่มัก309 943ขอให้โชคดีครับพี่ขอให้ได้มีโชคร่วมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอวยพรเจ้าของว่ารอรับโชคหมานครับผม
เอาตัวเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านลงไปในชุดในกลุ่ม เฟซนะครับกลุ่มหวยไฟฟ้าของอาจารย์ไปแล้ว นะครับใครเห็นบ้างแล้วเนาะ <laughs> นะครับเห็นหรือยังนะส่วนในกลุ่ม ไลน์มีเห็นอยู่2ห้องนะครับคือห้องที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าจาก KSS Plus ของบริษัทของอาจารย์ก็จะเห็นก่อนคือลงไปให้ก่อน นะถ้าห้องอื่นนั้นนะ ลงไปก็ไปเห็นในห้อง YouTube ทันทีเพราะมาไม่ได้ลงทะเบียนเหมือน2ห้องนี้นะครับ นะครับ คุณปูเอานะขออนุญาตไปทำงานก่อน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ได้เห็นอ้าว คุณมริวันเห็นแล้วนะวันหวยออกเนาะอาจารย์ก็ให้ไปแล้วน่าจะรู้อยู่เนาะนะครับวันหวยออกที่มาไลฟ์สดในเพจนี้ที่เรามาดูกันนั่นแหละ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้อ่ะใคร ต้องการ อันไหนวาง คนยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขอ ดู สื่อลอตเตอรี่ก็ให้มีตัวนี้ติดนะครับของ วันที่1นะครับ คือเก่า นะครับ ต้องมีตัวนี้เด้อพี่น้องนะ ต้องมีตัวนี้ งวดเมื่อกี้ให้5มันออก65นะครับเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวเนาะ งวด เดือน ไหนทุกคน ตัวเด่น วันที่1นะครับ1สิงหา นอกนั้นก็เข้ายาว นะครับนะตั้งนะตรงนั้นเข้ายาวน้องเข้ายาว ตั้งแต่ให้วัน เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับก็ ยาวย้อนหลังไปโน่นนะ ครับประมาณนี้ เดี๋ยวหลักหน่วยใครชอบตัวไหนหรืออะไรก็ลองไปหา มาใส่ <laughs> นะมันจะอยู่ต่ำหรือจะอยู่บนนะครับ แล้วจะอยู่ข้างเลขหลักหน่วยมันจะอยู่ต่ำๆหรือจะอยู่บนนะครับมีแค่2หรือจะอยู่ช่วงกลาง ก็ มันเป็นปริศนาอยู่ก็ลองดู นะเพราะ เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งในวันที่ 1 กันยาเนี่ย มันออก วันจันทร์ นะเลขกำลัง วันจันทร์มันมีเดี๋ยวบอกให้นิดหนึ่ง เลขกำลังวันวันจันทร์นะครับมันเป็นข้างขึ้นขึ้น9ค่ำเนี่ยตรงกับเลขเด่นของเราอีกด้วยพี่น้องขึ้น9ค่ำเดือน10นะเลขกำลังวันมีอยู่9มี3มี7อันนี้บอกกำลังวันเอาไปติดปตอก่อน นะอันนี้เป็นองค์ประกอบซื่อๆนะครับเดี๋ยวการตัดสินใจค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมาเทียบสูตร หลักหน่วยนะมันชนกับกำลังวันไหมหรืออะไรยังไงไหมที่สำคัญเดือนกันยาเป็นเดือนเกิดของอาจารย์อาจารย์เกิดเดือน9นะตรงอีก เดือน9ของกันยาและใครจำวันเกิดของพศเกิดอาจารย์ได้วันที่เกิดได้ก็เอามาบวกกันนะบวกแค่สี่กับสี่พ่อสี่หูอยู่ บวกกันหมายความว่าเอามาใส่หลัก 10คือตัวเด่น หาซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วพ่อบอกพ่อสำนีใครที่ติดตามอาจารย์ก็จะรู้วันเกิดพศเกิดก็เอาตัวนั้นมาใส่ตัวเด่น นี่ได้แล้วเด้อได้ลอตเตอรี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้ นะครับ ประมาณนี้มันมาดีนะครับพอครบรอบวันเกิดที่ไรเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนะครับ ไป โดนหลอกว่าวันเกิดของอาจารย์นะ แจกวันเกิดคนละหมื่นนะอยู่ทั้งปีนั้นคือกลุ่มมิจฉาชีพด้วยพี่น้อง <laughs> นะเพราะเกิดก็คือเกิดเดือนหน้านะครับวันอะไรยังไงต้องมีคนรู้น้องไปหาเอานั่นก็คือ FC ที่ติดตามมานานก็จะรู้อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ